ก็เป็นเบาหวาน ความดันนะครับ แล้วก็ใกล้จะเป็นโรคไต เพราะคนเป็นเบาหวานส่วนส่วนใหญ่จะเป็นไตวายเฉียบพลันกันหมดนะครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ย น้ำตาลสะสมผมเสีย ไตรกลีเซอไรด์ผมเสีย แล้วก็ด้านน้ำตาลดีไขมันดีอะไรเนี่ย ผมเสียไปหมดเลย นะครับบ่ายๆเนี่ยผมจะแสบตามากนะครับ จนผมได้มาทานตัวนี้นะครับ เนี่ยผมต้องพกติดตัวไว้นะครับ จนผมได้มาทาน เฮโมฮิมนะครับ น้ำตาลสะสมลดนะครับ ค่าไตรกลีเซอไรด์ลดค่าไขมัน ลดนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าไปวัดจากน้ำตาลปลายนิ้วนะครับ เพราะน้ำตาลปลายนิ้วเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอน เพราะวัดได้ประมาณวันถึงสองวันโดยเฉลี่ย แต่ถ้าดูต้องไปดูน้ำตาลสะสมนะครับ โดย เจาะเข้าตรงแขนนะครับ แล้วก็จะดูผล ทั้งหมด ใครที่ว่าเป็นเบาหวานเป็นไตนะครับ ผมแนะนำให้กินเลยนะครับ วันละหนึ่งซองนะครับ
อืม
จะทานเช้าก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้ ถ้าจะให้ผลดีอะครับ จะต้องใส่กับน้ำอุ่นนะครับ แต่ก็จะกินยากนะครับ ส่วนตัวผมผมเป็นคนกินยาก ผมเลยกินสดๆอย่างนี้
อืม
แล้วผมก็ตามด้วยน้ำอุ่น แล้วผลผมดีนะครับ
ค่ะ
แล้วคนอีกหลายคนก็ดีเช่นเดียวกัน มีแรงตาไม่ฝ้า
ค่ะ
นะครับ อยากให้ท่านได้ลองนะครับ การฟังเล่าก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าท่านได้ประสบกับตัวเองท่านจะรู้ว่าเฮโมฮิมสุดยอด ส่วนผมผมให้หมดใจครับ
อ๋อขอบคุณค่ะน้องโอพี่ถามนิดนึงนะคะ เอ่อน้องโอทานมานานหรือยังคะ
ผมทานมาได้สามกล่องเล็กนะครับ
ก็ประมาณ
สามกล่องเล็กสิบแปดวันครับ
ประมาณสิบแปดวันอืม
สิบแปดวัน
ทั้งทั้งที่น้องโอก่อนหน้านี้ก็เป็นเบาหวานเมื่อกี้ที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมคะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นครับ เบาหวานเป็นมาไม่ต่ำกว่าหกปีครับ เป็นมาไม่ต่ำกว่าหกปีคือสะสมมาเรื่อยครับ
อืม อืม
คือเคยถึงขั้นตาเกือบบอดคือมองอะไรไม่เห็นมันฝ้าครับ มันฝ้าเลยตาเป็นฝ้า
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้ปกติครับ
ปกติแล้วนะคะแล้วไตนี่ก็ปกติ
ไตตอนนี้ค่าอยู่ปกติครับ
อืมขอบคุณมากนะคะน้องโอหายแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับหายแน่นอนครับ
ค่ะ